พระเดชพระคุณประธาน
หลวงพ่อเคาะระฆังให้อีกสามครั้งครับผม
ตีตีแบบไหนตีข้างตี
ตีข้าง
เดี๋ยวเมื่อพร้อมก็ผมอีก พร้อมแล้วนะครับ วันเปิดป้ายเลยครับ
เดือนโต
ยันโต
ทิตปันนังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสะภพุทธานังนักขปะโตภโมทติสุหาตัตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสเยตังกัมนจาริสุปะกาตินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาทินาปะทาทินานิกตวานรวันตเตปะทาทิเต
สาธุสาธุสาธุเอาหันหน้าไปทางโน้น
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ก็หันหน้ามาทางนี้ นั่งนั่งลงนะครับให้ให้พระผู้ใหญ่ท่านได้ มองเห็นนะครับหันหน้ามาทางนี้นะครับ
การนี่มันคือได้อะไร น้ำบอลเงินน้ำบอล
หันหน้ามาทางโคศกนะครับช่างภาพมาทางนี้นะครับจะได้บันทึกภาพติดกับป้ายสำนักเรียนวัดสารอดด้วย
ให้มา
ญาติโยม
เอาพี่แนนนั่งหน้าพี่แนนนั่งหน้า
ญาติโยมขออนุญาตนั่งเข่าด้านหน้านะขออนุญาตนั่งด้านหน้านะครับส่วนท่านใดนั่งแล้วเกรงว่าลุกไม่ได้ก็ยืนไว้ไม่ต้องนั่ง
พี่แนนนั่งหน้า ข้างหลังยืนเข่า
และจะมีปัญหาข้อเข่า
พระดีกว่า
อาจจะให้ขอเป็นเป็นเป็นพระเณรก่อนเท่านั้นนะครับ
เราพระ
เพราะว่าถ้าเณรคุกเข่าแล้วโยมมาคุกด้วยมันก็จะกลายเป็นคุกเข่ากันไปนะฮะดูไม่งามนะครับ อาจจะภาพบันทึกเลยนะครับบันทึกเลยนะทำเวลาเพราะว่าเวลาไปเยอะวันนี้หลายหลายที่ เจ้าวาดและสังฆาธิการก็ต้องไป ดูแลต้อนรับญาติโยม มาร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีสร้างความดีข้ามพศ ที่วัดต่างๆจัดกันทั่วทุกวัดทั่วประเทศในค่ำคืนวันนี้นะครับ จะอย่างไรก็ตามในการนี้ในนามของ คณะสงฆ์คณะศิษย์ วัดสารอดอันมีท่านพระครูสังฆกิจดิโรกเจ้าวาดเป็นต้น ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณ พระพรหมวัชรวิมลมุนีพระราชาคณะเจ้าคณะรองหลวงพ่อรองสมเด็จ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพ ประธานคณะกรรมการส่งเสริมสำนักปฏิบัติธรรมแห่งคณะสงฆ์ป่ามหานิกายที่เมตตาเป็นประธานการพิธีนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคณะเขต ท่านเจ้าคุณพระศรีจิรพงศ์ด็อกเตอร์ปทเก้าเจ้าคณะเขตราชบูรณะหลวงพ่อพระครู
ท่านลงเพื่อความ
ประสิทธิ์จริยาภิวัฒน์ เจ้าคณะแขวงราชบูรณะเจ้าวาดวัดประเสริฐสุทธาวาส ที่ได้เมตตารวมทั้งเจ้าวาดทุกวัดอาญาโยม ญาโยม โยมจะเอียงขวาไปนะมันจะไม่ balance มาฝั่งนี้บ้างโยม สองฝั่งให้เท่ากัน มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เราขาวบริสุทธิ์ชุดขาวไม่ต้องกลัวเลอะเพราะถ้าเลอะมันก็คือเลอะ
พี่ฟิล์มถอยหลัง
แต่ทำใจนะ
ถอยหลัง
โยมโยมฝั่งนี้โยม มาฝั่งนี้บ้างได้ไหมเนี่ยมันไม่เท่ากันไม่ balance นะ หนึ่งสองสามสี่สี่ท่านโยมขยับมาทางนี้ อาจจะขยับมาเดี๋ยวปีใหม่นี้วันที่สองถูกรางวัล อาจจะพอได้จะ อ๋อตรงนี้ ไม่มีที่รองรับเดี๋ยวมันจะเลอะนะ ก็แสดงว่าโยมนั้นเป็นผู้คัดสรรแล้วอนุโมทนาทุกท่าน อ่าหนึ่งสองสาม อาสาธุอภนมือหนึ่งสองสามสาธุ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
นะครับเป็นปกติบอกเซ็กซี่เราจะยิ้มพวกกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพโดนด้วยครับ เดี๋ยวขอภาพโดนด้วยนะครับอ้าวลบลบก่อน
อ่าเรียบร้อยนะ
อ้าวสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอมองโดนนะครับสามสองหนึ่ง
มองโดนครับมองโดน
อ๋อมองมองโดรน
มองที่โดนนะครับ
โดรนนี่ปลอดภัยไม่ใช่ชายแดนไม่เป็นไรโยม
สามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่งครับ
อ่ามองโดรนนะจะมีกล้องอยู่
อ่าเรียบร้อยครับผม
อ่ามองโดรนเราจะไม่โดนนะ
ท้ายที่กากร
อ่าเรียบร้อยนะครับทุกอย่างก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่อนุโมทนา
เดี๋ยวพามาที่นี่ดีกว่าไม่ต้องพาไป
โยมพ่อขาวแม่ขาวก็เข้าใจว่าตั้งใจมาสวดมนต์แน่นอนก็เตรียมรอเวลานะครับ